ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุกท่านกล่าวตาม
อิ
ว่าตามกล่าวตามขอขมากรรมขอบารมีองค์หลวงปู่มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเย นะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมใดๆที่ลูกหลาน ได้ล่วงเกิน สบประมาทพลาดพลั้ง เบื้องหน้าองค์หลวงปู่ ขอจงเป็นอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้องค์หลวงปู่ มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรง เป็นร่มโพใบใหญ่ ร่มไทรใบหนา คุ้มเกล้าเกศา ให้ลูกศิษย์ทุกคนด้วยเถิด สาธุคณะลูกศิษย์ถวายเครื่องสักการะสาธุ สาธุสาธุท่านอาจารย์ปิ่นเมตตารดน้ำมนต์
จะได้ น้อมถวายปัจจัยที่ญาติโยมนะได้ น้อมถวายหลวงปู่หลวงปู่ก็
ให้อาจารย์ปิ่นรดน้ำมนต์ให้โยม
นำปัจจัยมอบคืนให้แล้วยังไม่พอหลวงปู่ยังจะมอบน้ำพุทธมนต์พุทธพิเศษ น้ำอมฤตน้ำอายุวัฒนมงคลให้กับญาติโยมอีกต่างหากนิมนต์พระอาจารย์สวดจยันโตนะครับ
ยันโต โพธิยาโม
ใครมีแบงค์ให้ถือแบงค์มานะครับหลวงปู่กำลังอธิษฐานจิตแบงค์ขวัญถุงให้นะครับ
เรสะ ก ยา นังนัน ทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโห หิชยาสุชย
สุชยมา
มังคะเร
เอนอป
อป
ราชิต
ราชิตปัลลังเก
ปัลลังเก สี
สี
เส
เส
ป
ป
ท
ท
ริปุ
ริภุ
คะเล อภิเสเก
เก
สัพพพุทธานังอาภาปโ
กมนตติสุนังคาตังสุมังคลังสุภาคาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิเทเตปทาขินังปทาขินังนิกาตวันนรพันวันเท ป ทา คิเน สาธุ ญาติโยมรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิ เรสเนจังบุญ ภาจายโน จัตตาฝั่งนี้ด้วยพี่ ฝั่งนี้ด้วย วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภารังบ่ายวันนี้ได้เห็นหน้าองค์หลวงปู่ขอให้โยมโชคดี ขอให้ญาติโยมหมดหนี้ ให้ได้ถือรางวัลที่หนึ่งเร็วๆนี่สุขคนเด้อ
สา ธุกราบพระรัตนตรัยกราบหลวงปู่พร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวก
สังโฆ สังฆังนามามิ
สาธ
ครับ
ุ สาธุ
เมตตา
สา
สา
ธ
ธุ
ุ
วันเกิดหลวงปู่มาเรียนอยู่นี่พ่อขออย่างค่อยหลวงปู่อายุยืนยาวมันสุขภาพแข็งแร
สาธ
ง ขอให้หลวงปู่อายุยืนยาวมันหนึ่งร้อยยี่สิบปี
ุ สาธ
ขอใหุ้ลูกศิษย์ลูกหารวยขึ้นพุทธร้อยยี่สิบล้าน
สาธ
อันนีุ้สาธุแห้งก็ให้หลวงปู่อีกไม่ออกก็ได้ อ่าท่านใดท่านใดที่ ได้บูชา พระเจ้ามหันตยศไป
ดูตกมาใส่มือ
นะครับให้มาประพรมน้ำพุทธมนต์อีกรอบหนึ่งในวัตถุมงคลนะครับ
ดอกดาวเรือง ครับ ตกมาใส่มือเลย
อาจารย์ตั้มประพรมน้ำพุทธมนต์ใส่องค์พระให้หน่อยนะใครที่บูชาสิบองค์
ดอกดาวเรืองครับ
เอามาประพรมน้ำพุทธมนต์นะ
ดูอะไรเนี่ย
เอาไปบูชาพระ
ข้าวทิพย์ข้าวทิพย์ ข้าวทิพย์นี่ ข้าวทิพย์หลวงปู่ศิลา
สาธุหลวงหลวงปู่
ข้าวทิพย์ก้อนหนึ่งเลยครับ
ส่งน้ำพระ ฝากมาฝากมาได้สาธุ
ได้ข้าวทิพย์นะครับ กอด
สาธุอ่าได้บุญ อ่าอันนี้เอาเนี่ยส่งน้ำ
วันนี้งานอายุวัฒนมงคลหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
น้ำพุทธมนต์ให้ เจ้าภาพนะครับส่งน้ำพระน้ำมนต์หลวงปู่
แปดสิบเอ็ดปีครับวันที่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
สาธุญาติโยม เจ้าของพระให้เราให้ด้วยเด้อ ไปเอากับอาจารย์โต้ได้นะญาติโยมไม่ออกเอาเพื่อดีเนี่ยน้ำมนต์หลวงปู่ครับ
ดูเอาอะไร อันนี้อะไร นี้หนึ่ง ขอด้วย ขอด้วย
น้ำมนต์หลวงปู่เออเพื่อยังกระถาง
อันนี้ด้วยข้างหลังด้วย โอ้ยลูก
ว่าข้าคอยหลวงปู่ว่าข้าผู้ข่าวว่าว่าเพื่อนไม่ออก ไม่ติดแค่ ไม่ออก
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาเอาเต็มท่า
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
เหมือนแล้วไม่วาง
งานอายุวัฒนมงคลหลวงปู่ครับคนเยอะมากครับ
เอาเทสงสงจะล่างมัน ครับ ให้อาจารย์บอกผมเลยนะ เนี่ยเอาใส่ผ้าเอาใส่ผ้าบอกผมส่งน้ำพระ